เอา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 
อ่านะครับนี่นี่ห้องกับมาเที่ยวสวนนะครับ มีทั้งเงาะทั้งทุเรียนนะครับอยู่บ่ไกลครับอยู่ดงเย็นนี่แหละ นะครับ
สดเลยครับ
ซิมเบิงรสชาติเอาซิมเบิงรสชาติ
ขอซิมนะครับเด้อ
ติดสดๆจากต้นครับ
สดเลยครับ
อ่า
บ่ได้บ่ได้มาแฝนไว้เด้นี่
ผู้ใดสน
บิดจากต้นเลยครับ
หวานเจี๊ยบ
โอ้โห
ตามคุณมาไหน
รีวิวหน่อยสิเป็นไงรสชาติ
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
นี่ครับผมเนื้อดีครับ ลองมึง อืม หวานครับหวาน ยอดเลยครับตอนนี้มาสั่งมาแล้ว ทั้งทุเรียนทั้งเงาะ
คุณครับเงาะออกทุกต้นนะครับนี่ สามต้น โอ้เดี๋ยวครับไม่ต้องไปไกลแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิมาเที่ยวเงาะยังเงาะเที่ยวเงาะเที่ยวสวนผลไม้นะครับ
ไปฮอดจันทร์ครับผม
ไม่ต้องไปหอดจันทร์ครับอุดรบ้านเขาก็มีครับ
บัดดุงเขานี่แหละ
นะครับมามาเบิงมามาซื้อเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นขายอยู่ ทุเรียนเพิ่นก็ขาย
บัก บักม่วงก็มี
มะม่วงก็มี ทุเรียนรับรองว่าอร่อยบ่บ่สุกเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่า ทุเรียนนี่บ่สุกบ่ขายครับ
กรอบอะ
อันนี้เงาะ
กรอบหวาน
เงาะนะครับ
บักกล้วยก็มี
บักกล้วยก็มีนะครับที่ตาบ่า ต้นทุเรียนนะครับเป็นสวนทุเรียนเด้อครับนี่ อ่อนซ่อนเพื่อนเด้อนะครับ
ของเขาอ่ะคุณล่ะ
แฟนก็มาปลูกเหรอ
ฮะ
แฟนก็มาปลูกปลูกต้นกระท่อม
โอ้ย บัว
ปลูกเอาไว้กินได้ไหม
นี่ครับหน่วยทุเรียนเพื่อนครับพี่จะหน่วยยังไง ซีโร่ขึ้นครับนี่ เบิ่งเอารถพี่น้อง
เพื่อนเอานอนไว้ใช้ดี
เอานอนเมื่อนำ
เอา
นี่ครับหมอนทอง การันตีความแซ่บนี่ครับแซ่บก็ แซ่บก็อยู่ตลาดแท้ๆแหละผมว่าเพราะว่ามันสดจากต้น จองเพิ่นไว้แล้วครับหน่วยหนึ่ง
เชี่ยตาได้หน่วยฟรีเด้
<laughs> จะทาได้หน่วยฟรีได้หน่วยฟรีครับ
พี่เอาชูแน่ชูแน่
โอ้โห โชว์โชว์
ชูแน่
ทุเรียนสดสดหลอนหลอนแสบๆด้วยครับพี่น้อง เขาสิมากินให้เบิ่งด้วยครับพี่น้องนี่
ครับกินให้เบิ้งเลยครับ โอ้โหเลียเลยครับชอบเลียนั่นนี่ใช่ไหม
บ่
<laughs>
แหละเขามา
นี่ครับเบิ้งอ่อนซ่อนมวยทุเรียนเพิ่นทำนี่ เขาจ่อยดี ไม่เพิ่งหมอนทองเพิ่งกระดุม
ชิมาฮูมบ่เป็นถือไว้เนี่ยทุเรียนเป็นเปลือกก็แกะเงาะให้กินนะ แกะเงาะให้กิน
ครับบรรยากาศสวน มาพักผ่อนหย่อนใจได้
มาเลย เป็นแกะเงาะให้กินด้วย
อยู่ พี่กัดก็อยู่ ตั้งเขาอยู่หมองร้านครัวอีดีนะครับขี่เขามาเลย
แกะให้กินด้วย ไอ้ที่ตาถือกล้องให้
ยังอีก
แกะเงาะ เข้ามาเบิ่งพอเด่นแกะเงาะ เขาแกะ
กินสดๆจากจากสวนครับ
ไปครับพี่น้องกิน
เลยครับกินให้เบิ้งเลยครับ
นี่ครับพี่น้อง
อืม